นี่ไง บุฟเฟ่89บุฟเฟ่ในสวน อันนี้มันข้าวหมกไก่ข้างดูข้างในนู้นค่ะ
โน่นบุฟเฟ่ต์ในสวน
บุฟเฟ่ในสวน89 บาท ไม่จำกัดเวลา มีก๋วยเตี๋ยวค่ะ มี <laughs> ขนมจีนนะคะ ไปดูกัน ถึงแล้ว บุฟเฟ่ในสวน เป็นบุฟเฟ่ขนมจีนกับก๋วยเตี๋ยวไก่ นะคะ ไป ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกว่านิดนึง คนก็เริ่มทยอยมานะคะ เขาจะให้จ่ายเงินตรงนี้ก่อน นี่บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ก็นั่งกินได้แต่ตอนนี้ฝนตกนะคะ วิระวังลื่น เท่าไหร่ 89
292ครับ
ก็คือมาถึงก็จ่ายเงินก่อนนะคะ
สี่
4 ท่าน
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำสั่งเลยใช่ปะ
เออ เอาน้ำเปล่า ขวดหนึ่งค่ะ เอาเก๊กฮวยไหม
เออเก๊กฮวยหนึ่ง
แล้วก็เก๊กฮวยหนึ่ง
นี่นะคะ กติกา เอามา
เป็นผู้ใหญ่4ท่านนะคะ น้ำเปล่า1ขวดนะคะ เก๊กฮวย1ขวดทั้งหมด 381 บาท
ไป แล้วก็นั่งกินได้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือรายการนะคะ ขนมจีน
อุปกรณ์ อัน
ขนมจีนกับ
นี้ใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่อันนี้ใส่
ไปนั่งก่อน ผักของขนมจีนนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆ มาดูขนมจีนนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ นะคะ นี่คือเครื่องก๋วยเตี๋ยวไก่หยิบได้เลยนะคะ อ๋อ เส้นเขาจะลวกให้ เส้นจะลวกให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาเส้นอะไรคะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องใช้ชาม
เอาบะหมี่แต่เอานิดเดียว
ใส่ผักไหมคะ
ใส่นิดหนึ่ง ก็บอกเส้นได้นะคะ ไม่ ค่ะ ส่วนเครื่องไก่ตรงนี้ก็หยิบได้เลยนะคะ นี่ ก็จะมีเยอะ แล้วก็เติมน้ำซุปตรงนี้นะคะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ปรุงได้เลย มาละ เป็นไงคะ กินอะไร
เอาอะไร
ระวังมันเผ็ดนะ
ไหนบอกเอานิดเดียวทำไม
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ชามแรก
เออ
กินไวจังอ๋ออันนี้กินอะไรอะแกง
กินยังหลายๆอย่าง
ผสมกันเนาะ
น้ำพริก
นี่บรรยากาศวิวนะคะ วิวที่ร้าน มีแบบว่าไปนั่งกินข้างหน้าก็มีนะคะ
เผ็ดไหม เอาก๋วยเตี๋ยว
เป็นไงคะอร่อยไหม อร่อยไหมคุณสนใจ
ยังไม่ได้กินเลย อันนี้เขา
ไม่ใช่หนูจะอิ่มแล้วเหรอเนี่ยอันเดียว
ใช่
บอกเอาน้อยๆแล้วนะยังไม่ได้กินขนมจีน ระวัง
ไปเลือกเส้นเลย
ต้องปรุงใส่น้ำส้ม
เราไม่รู้ยังไม่ได้กิน
กินที่เล็กแค่ใหญ่
ทำหน้าตาดูดี
บะหมี่ ไป
แม่เดี๋ยวแม่ไปเอง
ไปต่อไปเอาเส้นไหมไม่เอาเส้นก็ได้
เนอะเอาเส้นหน่อยนิดนึงไม่ต้องเยอะ
เอานิดเดียวเอาเส้นอะไร
เอาเส้นอะไรเส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวไม่เผ็ด ไม่ต้องปรุง เอาเส้นเล็กใช่ไหม
ไม่เอา
แม่ต้องไปเลือกไอ้นี่เองนะแม่เอาอะไร แต่เส้นเขาลวกให้ รสชาติเป็นไง เข้มข้นไหม ไอ้นี่แล้วก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ต่อไปจะไปกินขนมจีน
กินแล้วขนมจีน
<laughs> ใช้ได้เหมือนกันนะเรา
เดี๋ยวไม่คุ้ม เห็นเท่าไหร่นะ
อ่ากี่ชามแล้วพ่อ
สอง
<laughs>
น้ำพริก
น้ำพริกกับอะไร
น้ำพริกหนึ่ง น้ำยาหนึ่ง
น้ำพริกหนึ่งน้ำยาหนึ่ง
แกงป่าเอ้ยน้ำยาป่าหนึ่ง รวมผสม
นี่กินไปสองแล้ว กี่ชามแล้วคะ
ชามหนึ่งแล้วค่ะขนมจีนค่ะ
จริงเราตักขนมจีนแล้วเราก็มาตักไอ้พวกไก่
ขนมจีน เออได้ ต้องใส่น้ำไม่นี่หน่อยน้ำต้มอ่ะให้มันเปรี้ยวๆหน่อย
ใส่น้ำส้ม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปตักขนมจีนนี่ เรายังไม่ได้กินขนมจีนนะคะ ก็จะมีน้ำยาป่านะ ดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาป่า มียากะทิ แกงเขียวหวาน แล้วก็มีน้ำพริกนะคะนี่ขนมจีนอยู่นี่ อันนี้คือบุฟเฟ่ต์นะคะตักได้เลย คนมาก โอเค นี่กะทินะคะ เราเอาไก่หน่อย นี่นะคะ ค่อนข้างเข้มข้นนะทุกคน แล้วก็มาเอาน้ำเอาผักตรงนี้ได้ ก็หยิบได้เลยว่าจะเอาผักอะไร อันนี้ไล่ผักนะคะ พริกแล้วก็มีน้ำยาแล้วก็มีแกงเขียวหวาน <laughs> ขาดแต่ไม่ได้ใส่ป่า แล้วก็ใส่ผักมานะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยไหม ชอบกิน พอแล้ว
ถ้าเป็นขนมเยอะพ่อเขาไม่กินไก่ นี่
เออน่าจะไปเอาขาไก่มา
เหนื่อยแล้วเนี่ยต้องแทะ <laughs> เหนื่อยแล้ว
ร้านอยู่ตรงสาย4นะคะทุกคนพุทธมณฑลสาย4มากินได้ ร้านบุฟเฟ่ต์ในสวน
แม่ถาม
อันนี้ของพ่อนะคะอันนี้ใบอะไรนะ
ปู
ไปผักติ้ว
ใบอะไรนะ
อร่อย
ปู
ไม่ใช่นี่ผักติ้วเหรอ
ไม่รู้เขาเรียกผักอะไร
เหรอมันรสชาติเป็นไงขมเหรอ
ไม่ขมแล้วมัน
อ๋อมัน
แก้มลาบ
โอ้กับนี่ผักชีลาว
ทีลา
ชอบกินเหมือนกันเลย ผักชีลาวโอเค ลุย อันนี้ชามที่สองนะคะอันนี้ชามแรกอันนี้ชามสอง ตรงนี้ก็จะมีลอดช่องสิงคโปร์นะคะนี่ กินได้ แล้วก็หยิบน้ำแข็งได้นะคะ น้ำแข็งหยิบฟรี ตักที่นี่เลยนะคะ อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อต้องใส่กะทิด้วยเหรอ นะ มีแบกกะ นี่นะคะลอดช่องสิงคโปร์ เต็มเหมือนกัน <laughs> อร่อยไหม
ไม่รู้
ให้พ่อ
อร่อยไหมไม่รู้แต่ว่า
ก็ให้แม่แก้วหนึ่ง
<laughs> หมดแล้ว
ถ้วยที่สอง
ไม่รู้หวานปะ
ถ้วยที่สอง ใช้ได้
ให้หนึ่งกินก่อนเดี๋ยวแม่เติม
ไม่เอาหนูจะไปเอาของตัวเองไม่เอา
เนี่ยค่ะมันจะเป็นรสชาติกะทิพันเทียน มันก็จะหอม อร่อยไหม อร่อยอะ
สองถ้วย
แต่ก็ไม่เอาแล้วนะเหมือนจะแน่น
วันนี้กินอะไรมั่ง กินอะไรไปมั่ง
กินขนมจีน เส้นเล็กไก่
และ
ลอดช่องสองถ้วย
<laughs> หิวมาจากไหนอะ <laughs> หิวมาจากไหนอะ <laughs> กินอะไรไปมั่ง
แม่กินจะหนาวแล้วนะไม่ไหว
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งขนมจีนหนึ่ง ลอดช่องสิงคโปร์สอง
ฮะ
สอง
สองเลยเหรอ
เติมถ้วยเดิมเอาไปเติม
อันนี้พ่อกินอะไรไปมั่ง
พ่อกินแบบ
น้ำพริกน้ำยาป่า น้ำยากะทิ ผักใบสด
นี่ อันนี้ใส่ขนมจีนเพราะพ่อไม่กินไก่
พร้อมทั้งขาไก่
อืม
กินขาไก่ไปประมาณ10
อีก
คู่
10คู่อิ่มไหม แล้วก็มีอันนี้ของหวานอีกหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งขนมจีนหนึ่งอันนี้หนึ่งกินน้อยสุดเพื่อน <laughs> อันนี้นะคะ
น้อยแต่จานใหญ่
โอเค ไปแล้วมากินได้นะทุกคน อิ่มแล้วทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะคะ เฮ้ยฝนตกใหญ่เลยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอลมเขาก่อนปะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็มากินได้นะ เข้ามาจากพุทธมณฑลสาย4ข้างหน้า ถนนข้างหน้าเลย 89 บาทนะคะ อิ่มอร่อย ถ้าเด็กเล็กนะคะ น้องเพลิร์นกินฟรี
เด็ก
6 ขวบทานฟรี ถ้า7 ถึง 11 ขวบคิด 50 บาท นะ นี่นะคะ มากินได้ โอเค ตอนนี้อิ่มแล้ว เชิญชวนนะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า